สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและหากท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างหากท่านกำลังตั้งใจว่าจะทำอะไรเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะทำสำเร็จหรือไม่และมีโชคลาภไหมมีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 14 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 13 เมษายน ปี 2567 เป็นระยะเวลา 1 เดือนพอดีกับการย้ายครั้งนี้นะคะดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเรียกได้ว่าท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านจะมีกำลังในการทำงานและการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะฟังแล้วชื่นใจแทนเลยนะคะการเงินบวกสุภะค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎนั้น ฟังแล้วท่านจะมีความรู้สึกว่าฮึกเหิม หลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปดวงชะตาของท่านจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะและที่สำคัญจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ค่อยทันใจคนที่ใจร้อนมากนักนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่บุญภาวาสนาส่งขอใช้คำนี้ได้เลยค่ะดวงชะตาของท่านนั้นเริ่มที่จะดีขึ้นชัดเจนแล้วนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะอึดอัดใจมากๆกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ในช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะสิ่งเหล่านั้นปัญหาบางปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะท่านไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระหรือว่าไม่ต้องมานั่งแบกรับปัญหาที่หนักอึ้งเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขหรือว่ามีทางแก้ทางออกนั่นเองค่ะท่านจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภปากมีเสน่ห์คนเมตตานิยมชมชอบ และที่สำคัญจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นกับดวงชะตามีดวงได้สิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านมีดวงได้ทรัพย์สินที่มีค่ามีราคา ท่านจะได้รับข่าวดีที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าตัวท่านนั้นกำลังรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตาม มีดวงได้รับข่าวนั้นๆค่ะ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอย เหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ หรือหากท่านนั้นตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเป็นการดี ถือว่าท่านมาถูกทางค่ะ เพราะว่าท่านจะได้รับความรู้ที่ดีๆ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ครูดีได้อาจารย์ดีนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ทำได้เลยนะคะ ท่านทำได้ เช่น หากท่านตั้งใจว่าอยากจะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หากท่านขยันขนขวายและมองหาโอกาสที่สำคัญไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย ไม่กลัวงาน ท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ เป็นช่วงที่ท่านขยัน ท่านจะมีพลังบางอย่าง มากระตุ้นให้ท่านอยากจะทำอะไรมากขึ้น บางท่านก็อยากมีอาชีพเสริม บางท่านก็เริ่มเปิดตัวที่จะทดลองรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ เพราะว่าบางท่านมีความรู้ที่หลากหลาย มีความสามารถหลากหลายอย่างนะคะ ท่านเริ่มที่จะทดลองรับงานพิเศษ บางท่านก็เริ่มมีความคิดอยากจะออกนอกกรอบดูบ้าง อยากทดลองทำในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือว่ายังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ ท่านจะมีความคิดแบบนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แม้แต่เดินทางไปไหนมาไหนก็ตาม ท่านนั้นจะมองหาโอกาส ท่านจะสังเกตว่าอาชีพไหนที่เขาทำแล้วดี ค้าขายอะไรแล้วท่านจะได้มีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกแบบนี้นะ เดินทางไปไหนท่านก็จะเหมือนกับว่าหางานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ และที่สำคัญหากท่านอยากจะทำอะไรก็ตาม นับจากนี้เป็นต้นไปท่านจะได้ลงมือทำ อยากทำงานไหนอยากทำโปรเจกต์ใดท่านจะได้ทำ หากตั้งใจที่จะไปไหนก็ตามในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ไปนะคะ บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน ชีพจรลงเท้า จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ มีดวงได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันเร่งด่วน คนรอบข้างก็จะกลับมาให้การช่วยเหลือดีขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ท่านไม่โดดเดี่ยวนะคะ คนจะกลับมาให้การช่วยเหลือดี โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลัง ช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นคู่ครองหรือว่าบุตรหลานที่เขานั้นบรรลุนิติภาวะแล้วช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะคะ ท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ในเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆ ที่ท่านมีอยู่ได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา การเงินของท่านก็ถือว่าราบการงานขออภัยนะคะ การงานของท่านก็ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นกว่า กว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะติดขัดมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็มักจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ง่ายและปัญหาจะไม่คาราคาซังที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังถามว่าเหนื่อยไหมในช่วงระยะเวลานี้ยังคงเหนื่อยนะคะเพราะว่างานเพิ่มขึ้นด้วยคนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันบางท่านก็พอว่างจากงานประจำท่านก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษหรือว่าต่อด้วยอาชีพเสริมทันทีนะคะ และช่วงนี้ท่านจะมีคนช่วยเหลือจะมีคนใช้ไหว้วานให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่างให้และนี่ก็จะเป็นที่มาของงานพิเศษหรือว่ารายรับพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่อนข้างยุ่งและเหนื่อยแต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยแล้วได้มาค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้นะคะพยายามกระตุ้นยอดขายและให้จัดโปรโมชั่นที่หลากหลายนะคะเปลี่ยนโปรโมชั่นบ่อยๆพลิกแพลงการขายลดแลกแจกแถมได้ก็ให้ทำค้าขายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านให้ใจลูกค้าลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมาลูกค้าจะช่วยเหลือสนับสนุนลูกค้าจะช่วยท่านแชร์เขาจะแนะนำกันปากต่อปากค่ะดวงเริ่มดีอย่าอยู่เฉยๆนะคะปรับเปลี่ยนการขายพลิกแพลงการขายท่านมีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เป็นออเดอร์ที่จะทำให้ท่านนั้นใจฟูชื่นใจเลยล่ะ มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้าได้ดีขึ้นเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มเป็นช่วงที่ท่านขยันทำงานนะคะเรียกได้ว่าพร้อมสู้พร้อมลุยเลยทีเดียวงานยุ่งงานเยอะแต่ท่านกลับมีความสุขในการทำงานไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเซ็งงานหรือว่าอยากลาออกจากงานเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะและที่สำคัญค่ะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมาให้การช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมจะเปิดโอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญเปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือได้โชว์ศักยภาพในการทำงานนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ท่านไหวพริบและไอเดียดีเป็นช่วงที่ท่านทำงานค่อนข้างผลงานออกมาดีเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่มีดวงได้ทำงานแทนคนอื่นนะคะและท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดจะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานนั้นๆให้ท่านได้รับผิดชอบนั่นเองนะคะที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านทำได้ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจช่วงนี้ท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเรียกใช้ไหว้วานค่อนข้างที่จะบ่อยและขอให้ท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่หากได้รับมอบหมายให้ทำงานใดก็ตามทำให้เต็มที่เพราะว่างานที่ท่านทำในช่วงนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านในเวลาต่อมางานที่ท่านทำในช่วงนี้จะเกิด จากผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมนะคะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การสะสมผลงานผู้ใหญ่กำลังจับตาดูผลงานของท่านอยู่ขาดลามาสายอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งขี้เกียจอย่าบ่นอย่าท้อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านเริ่มดีขึ้นแล้วงานจะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งเหนื่อยยิ่งดีค่ะได้ทรัพย์สินเงินทองได้รับคำชื่นชมได้ชื่อเสียงคนเมตตาช่วยเหลือส่งเสริมจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังนะคะและที่สำคัญการงานของท่านท่านจะเจริญก้าวหน้าหากได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามอย่าบ่นอย่าเถียงพูดให้น้อยทำงานให้มากเงียบได้เงียบจะเป็นผลดีต่อตัวท่านผู้ที่สุดผู้หลักผู้ใหญ่จะปลื้มถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยากทำงานนั้นๆก็อดทนทำไปก่อนกัดฟันทำไปก่อนค่ะเถียงไม่ดีเงียบดีที่สุดขอเน้นย้ำการงานก็ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้อะไรที่ไม่ดีอย่าทำช่วงนี้บุญเก่าที่ท่านเคยทำมาจะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้นะคะทำดีได้ดีทันตาแต่หากท่านทำไม่ดีขี้เกียจขาดลามาสายหรือแม้แต่เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะเอาใจใส่งานท่านจะเกิดเรื่องวุ่นวายทันทีนะคะช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่า ตกอกตกใจและเป็นทุกข์วิตกกังวลใจอยู่บ้างยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้ตั้งสติระมัดระวังคำพูดที่แรงๆช่วงระยะเวลานี้ให้คิดก่อนที่จะพูดเสมอใจเย็นๆอย่าหัวร้อนข้อดีคู่ครองคนรักจะช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะและมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงมีข่าวดีเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินโดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านดีขึ้นนะคะทั้งการงานและการเงินค่ะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นบางท่านก็จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆที่ท่านยังไม่เคยได้มาก่อนนะคะปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภท่านจะมีโชคลาภจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์แต่ว่าระมัดระวังผู้ใหญ่ภายในบ้านป่วยไข้ไม่สบายและช่วงนี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปโดยเฉพาะคนใกล้ชิด ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงมีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทองไม่เหมาะที่จะให้ใครกู้ยืมเงินนะคะอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายค่ะให้มีวิจารณญาณในสิ่งที่เขาพูดถ้าหากท่านใจอ่อนขี้สงสารในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านเผลอให้เขาหยิบยืมเงินไปก็เท่ากับว่าท่านได้ให้เขาไปแล้วฟรีๆนะคะเพราะเขาจะไม่คืนเงินท่านถึงเขาคืนเขาก็จะคืนไม่ครบตามจำนวนเงินที่เขาได้หยิบยืมท่านไปที่สำคัญระวังนะคะเป็นมิตรเวลายืมแต่เป็นศัตรูในเวลาทวงถามทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองไม่เว้นแม้แต่พี่น้องฉะนั้นให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน นะคะ เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนากราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย